โอ้
เรากินข้าวเย็นไปด้วยเราก็ดูทีวีไปด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่ ใช่
อ่ะเพลงที่สุดท้ายที่ก่อน68สมัยน้องต้นข้าวร้องเพลงอะไรครับ โอ้โห
แล้วสรุปว่ารู้หรือไม่รู้
เขา รู้
รู้ไหมคะ
โอ้
หนูไม่รู้อยู่นั่นแหละค่ะ
เดี๋ยว ข้างในนั้นอะไรครับ โอ้เมื่อกี้เป็นป้ายเราเซลฟี่กันอย่างนี้ตอนนี้เต็มแล้วครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันเอาอย่างนี้ถ้าใครเสียตังค์ให้ผม300 บาทสามารถไปยืนบนเวทีได้เลยนะครับ โอ้ไม่ โอ้ย เนอะท่านผอ.กิ่งการเราสองคนอยู่ใกล้ชิดกว่า FC น้องต้นข้าว เราจะไม่ลงเราจะยอมยืนขาแข็งเพื่ออยู่ใกล้ชิดน้องนะครับ
เราทั้งสองท่านก็แฟนตัวจริงเหมือนกันนะคะ
เราก็ FC เหมือนกัน เนาะเราส่งเสริมน้องอนาคตผมเชื่อว่าเขาคือศิลปินดังอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่า คิวตารางงานน้องเนี่ย2 ปีเต็มแล้วนะ2 ปีฉะนั้นใครจะหาไปงานบวชงานแต่งฉลองเมียใหม่ไล่เมียเก่าจนตุกพ่อตาแม่ยาย รีบจองกันไว้ข้าม2 ปีนะครับ ช่วงนี้น้องต้นข้าวน้องก็ยังอยู่ในรถ พร้อมแล้วขอเวลาสักครู่ขอเวลาสักครู่ ให้น้องได้โอ้หายใจหายคอ ไม่รู้วันนี้น้องมีกี่งานเนาะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะไปหัวลังตามไปไหม ช่วงนี้น้องต้นข้าวพร้อมแล้ว
รา จบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลา ส่งมาแทนหน้า ของเขา คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรี โดนเผา ถูกพระเอกทิ้งเป็นเหมือนเรื่องจริงของเรา ร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรง
ขอเสียงปรบมือ
จะไป
ดังๆต้อนรับน้องต้นข้าวของเรา
เหลือแต่เพียงฉันต้องนั่งหลังมันเดียวดาย โน รา ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้น้องต้นข้าวไม่สามารถลงจาก